ออกมาแล้ว
อ้าวตอนนี้จะเริ่มเปิดเพนกวินโชว์แล้วนะคะ ตอนนี้คนรอเยอะมากเล
มาแล้ว
ย มาแล้ว
มาเป็นฝูงเลย
อ่า พี่เพนกวินเตรียมพร้อม
อย่าซูมใกล้มาก
มาแล้ว เย่ตบมือหน่อย
ตัวข้างหลังทำอะไรอยู่
เต้นั่ง
อย่าซูมใกล้มากเข้าค่อยนั่นหรอก
นี่นี่นี่ตรงอย่างนี้
จริงต้องต้องนั่งแล้วถ่ายจะได้เห็น
Hi
ตัวข้างหลังทำอะไรอยู่อ่ะ
Hi เพนกวิน Hi เพนกวิน
อ๋อมันเดินมันทักทายเหรอ
Hi เพนกวินขอกอดหน่อย
ตัวข้างหลังทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
ข้างหลังไม่เอา
ไม่ได้ออกมา อืมอืมอืม
มานี่เร็วมานี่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  อยากกินเพนกวินทอด
อืม
นี่มาใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้ตัวนี้พร้อมนะคะ พร้อมจิกค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพนกวินเพนกวินเพนกวิน เพนกวินเพนกวิน bye bye พี่เพนกวิน โอเค
อืม